สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะทุกคนคะวันนี้เรามาทำดอกกุหลาบนะคะเด็กๆนะคะ น้องอลิกับน้องอิงฟ้าอยากทำให้คุณพ่อเขาค่ะเนื่องในวันวาเลนไทน์ค่ะ คลิปนี้มามันมีถ่ายตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีเวลาตัดต่อลงนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาใส่เสียงตัดต่อให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ แต่จะสวยหรือเปล่าไม่รู้ทุกคนต้องไปรอลุ้นกันนะคะ ว่าเด็กๆเขาจะระบายออกมาสวยหรือเปล่า อันนี้เป็นภาพวาดนะคะ ระบายสีเมจิกนะคะ หรือว่าที่เด็กๆเขาเรียกกันว่าสีเมจิกระบายน้ำค่ะทุกคน ฝึกทักษะฝึกสมาธิค่ะการระบายฝึกการดีไซน์ ทุกคนเห็นของน้องอลิสไหมคะทุกคน เป็นสี rainbow เลยค่ะ เนี่ยค่ะ วาดกันไปเด็กๆก็สนุกแบบดึงดูดเด็กๆจากโทรศัพท์ได้นะคะทุกคนมือแบบถ้าเด็กว่างอย่างเงี้ยเขาก็ดูโทรศัพท์อะไรเงี้ยหากิจกรรมแบบนี้เขาทำเขาก็จะมีสมาธิค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะน้องอลิสกับน้องอิงฟ้าเขาก็วาดเขาก็ดีไซน์ไปเล่นไปคุยกันไปนะคะ ตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะทุกคนค่ะ มาดูเชียร์ของน้องอิงฟ้ากันนะรูปร่างเหมือนจะสวยเลยนะทุกคนเนี่ยค่อยๆวาดเนี่ยอิงฟ้าเขาจะตั้งใจมากเลยนะคะเขา concentrate ในการแบบ painting มากเลยนี่ค่ะน้องอลิสก็ระบายไป rainbow นะคะสีม่วงสีเขียวสีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ระบายไปเรื่อยเลยค่ะทุกคนค่ะเนี่ยแม่ก็ลุ้นไปว่าเมื่อไหร่ลูกจะเสร็จสักทีนะคะ มันไม่สวยมากแต่มันก็สวยในแบบของเราเนาะแล้วเราแบบนี่ค่ะ เห็นไหมคะสีเมจิกพอเราระบายไปแล้วใช่ไหมคะเราใช้พู่กันจุ่มน้ำนะ ระบายค่อยๆลากมาคือเราค่อยๆดึงสีออกมาค่ะ มันก็จะสวยไปอีกแบบนึงนะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะก็อยากให้น้องๆอะไรที่บ้านลองทำกันได้นะ มันฝึกทักษะฝึกจินตนาการของพวกเขาได้นะคะทุกคน
เชียร์กันเลยค่ะ เนี่ยลุ้นกันมากเลยคุณแม่ก็ลุ้นเมื่อไหร่ลูกจะทำเสร็จนะร้องเพลงรอไปเลยค่ะทุกคนค่ะนะคะวันนี้แม่ก็ร้องเพลงในใจรอไปแล้วค่ะ จบไปหนึ่งเพลงแล้วค่ะลูกยังทำไม่เสร็จค่ะทุกคนอันนี้ก็ create ระบายใบน้ำใบไม้ไปจ้า อุ้ยระบายไประบายมาก้านสีเขียวแล้วทุกคนดูสิน้องอิงฟ้าจะคิดได้หรือเปล่าว่าตัวเองระบายผิด เริ่มรู้แล้วค่ะเริ่มรู้แล้วตัวเองระบายสีผิดกันทุกคนหรือว่าน้องอิงฟ้าจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงนะคะเรามาลุ้นไปด้วยกันนางทำยังไงนะอุ้ยนางหยิบเมจิกสีดำมาแล้วค่ะทุกคนน่าจะมาระบายทับก้านค่ะเพราะว่าทางเราก็บอกว่ามันจะได้ไปผสมกันมันจะเป็นก้านสีน้ำตาลตอนนี้เสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ